คนนี้เขาน่าจะเติมเงินเยอะนะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เราไม่น่าสู้เขาได้นะ เราไม่มีตังค์
นี่อ้าว ตีเลยนี่เลย ตีเลยนี่เราฆ่าได้แล้ว
อ๋อเหรออืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้น้องเลโอจะมาเล่นเกมอะไรครับ
วันนี้จะ เกม Roblox แบบสงครามใต้ดินครับ
แบบสงครามใต้ดิน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไง แมปสงครามใต้ดิน
สงครามใต้ดิน
สองจุดศูนย์ อ่ะ กด
นิวเคลียร์เด้ นี่
มันเป็นยังไง แมปสงครามใต้ดิน
นี่ไง
อ๋อ มีหลุมลงไปเหรอ
ใช่ มีหอคอยให้ขึ้นไปโจมตีด้วย
อ้าว อยู่ใต้ดินแล้วมีหอคอยได้ไง
เลือกทีมได้
เอาอยู่สีฟ้านะ
สีแดงทีมเต็มแล้วหมอมา
อ้าว รู้ได้ไงอ่ะ
ก็มันก็มันก็มันถ้าเกิดมันหกคนมันจะเป็นทีมเต็ม
แล้วเราอยู่สีฟ้าทำไมแต่งตัวออกชุดสีแดงๆชมพู
นี่แน่ยิง เออ
ยิงใครไปเนี่ย โอ้ยตายตาย เอา
นี่ไงเอ้าทำไมเราไปยิงข้างนั้นแต่ทำไมมันโดนไปทางนี้อ่ะ นี่แน
โอ้โห่ ได้หนึ่งร้อยแต้ม
ได้หนึ่งร้อยเงินเหรอ
เอาเงินเหรอ
นี่แน่เอ้ามันดาวไปแค่แปดสิบเมื่อกี้ แสดงว่ามันไม่โดนหัวดิ
อ้าว แล้วแต่ละทีมมีกี่คนนะ
หกคนนะ
แล้วเรายิงไปกี่คนแล้วเนี่ย
สสองคนนะเราฆ่าได้สองคนตอน
แต่เขาก็เกิดใหม่ได้เรื่อยๆอ่ะเหรอ
อืม ใช่เราก็เกิดไว้ได้
แล้วจะชนะตอนไหนอ่ะ
นี่ไงอีกมีเวลาให้ดูเมื่อกี้นี่ไงข้างบนมีเวลาให้ดู
อ๋อมีเวลาถอยหลังเหรอ ใครเนี่ยมากระโดดข้างๆ
นี่ไง
ไปยิงที่อื่นมั่งได้ไหม
นี่แหละ
ฮะ ไปยิงที่อื่นมั่งได้ไหม
มีดาบด้วยสิ่งสิ่ง
เอา
ไม่เปลี่ยนทีมด้วย ไม่เปลี่ยนทีมฟรีด้วย
อืม แล้วมีโอกาสจะชนะไหมเนี่ย
ก็มีอยู่ถ้าเกิดคะแนนเยอะมันก็เป็นที่หนึ่งอ่ะ
อืม
เราเห็นคนอยู่นู่นอ้าวไม่โดน
แล้วจะรู้ได้ไงว่าคนไหนอยู่สีฟ้าสีแดง
ไม่ละ ก่อน ก็ดูชื่อบนหัวเอา
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อ อ๋อ
นี่ไง
ถ้าชื่อสีแดงก็ทีมแดง
รอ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 เลยเออ
อะไรอ่ะ
ตียิงคนนี้ โอ้ย
ว้า
มันใช้คนนี้ใช้ปืนอะ ชื่ออะไรเนี่ย
<laughs> เกิดใหม่
ชื่อ ชื่อมัวมากอ้าวคนนั้น reset ตัว
เกิดใหม่อืม
คนนั้น reset ตัว
อืม
สามารถขุดดินได้ ขุดทีละหนึ่งหนึ่ง ได้หนึ่งแต้มหนึ่งเงิน
อืม ทีมสีฟ้าคะแนนเยอะนะ
ไปไปไป
ตายตายตาย
ฆ่าได้แล้ว ฆ่าได้แล้ว ได้มีบาซูก้าด้วย โรบัค
น่าจะไปยิงไข่
นี่แน่เอาเลย มันมีฮิว
อ้าว
ไม่ฮิวอ่ะไม่ฮิวอ่ะจัดการจัดหน่อยฆ่าได้สองคน
ว้าย
แต่เราฆ่าได้สองคนรวดเลยนะ เราฆ่าได้สองคนรวดเมื่อกี้
เอาแล้วอยู่ดีๆทำไมคะแนนเขาเพิ่มได้คนเมื่อกี้ ฮะ
ก็ถ้าเกิดฆ่าแล้วคะแนนมันก็จะเพิ่ม เนี่ย
อ๋อ
มี มีคนอยู่นู่นต้อง นี่แหละ ไม่โดนอ่ะเอ้ย นี่ นี่แน่มันยิงไม่โดนอ่ะต้องเล่นในคอมอ่ะมันถึงจะโดน มันต้องเล่นในคอมอ่ะดิโดนไปแล้ว
ไม่มีปืนอื่นแล้วเหรอที่มันแม่นๆอ่ะ
เนี่ยปืนบาซูก้า
อันนั้นมันยิงกระจุยกระจายเปล่า
ใช้เงินเลย มีแค่นี้แหละถ้าเกิดจะเอาปืนใหม่นี่ ปืนใหม่กับดาบใหม่ มีอัปเกรดด้วย อันนี้มีนี่เท นี่เล่นเป็นเวลา อ่ะหนึ่งพัน แปดสิบนาที หนึ่งพันแปดสิบนาที แล้วก็ เรียกนิวเคลียร์ห้ารอบ ซื้อ เหลือสามเอง รับ แต้มให้ครบ เฮ้ย ตกใจหมด เสียงอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนดาวไป ไป ไปใต้ดินดีกว่า ไปใต้ดิน ไปที่ใต้ดิน แล้วเล่นฮิวให้เสร็จกัน นี่แน่ หล่อมาสู้เลย มาสู้เลย มาสู้หน่อยอะ มาสู้หน่อย อะสู้หน่อยไหม อย่า อย่าห้าว ไปต่อ มันได้ไหนเนี่ย โอเคมาแล้ว ได้ตกใจหมด เออ เอ้ยเอ้ย ยิงแม่น ยิงแม่นได้ นี่ยิงแม่นยิงแม่นยิงโดน เมื่อก่อนนี้ยิงโดนแล้วมันไม่บอกนะว่าทำ damage ได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้มันบอกแล้วเหรอ เราเพิ่งรู้ เพิ่งรู้ นี่ไง เรา มาสู้ด้วยดาบเลยมาสู้ด้วยดาบมาสู้ด้วยดาบมาสู้ด้วยดาบ damage ได้เยอะ ชื่อก้าวสุดวาย ชื่อมงคลมาก มามาที่เดิมแล้วเฮ้ยเห็นคนเมื่อกี้ เห็นเมื่อกี้เห็นนะเห็นนะเห็นคนขึ้นไปนะ บุกเหรอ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 
อ้าว
มีคนมาบุก
โดนขโมยธงไปด้วย
เอาไปแล้วเฮ้ย ดูนะดูนะดูนะ เออเนี่ย
อะไร
คนนี้อัพดาบมาเยอะมากอะไม่ได้แล้วต้องอัพดาบ
อืมแล้วใช้อะไรอัพ
ต้อง ใช้เงินดิ นี่คนนี้อัพดาบมาเยอะเกินไปว่ะเดี๋ยวฟันครั้งเดียวตายเลย
เขามีหางด้วยนะ
นี่เลย เฮ้ย
เขาแต่งตัวไม่เหมือนใครเลย
มันสามารถเลือกวิธีแต่งตัวได้มามา
อืมเขาแต่งตัวเท่มาก
มันเลือกวิธีแต่งตัวได้อันนี้น่าจะ Robux แน่นอนอ่ะ
หมายถึงว่าเขาเติมเงินเยอะอะเหรอ
โอ้ยโอ้ย ไม่ไหวแล้ว
คนนี้เขาน่าจะเติมเงินเยอะนะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เราไม่น่าสู้เขาได้นะ เราไม่มีตังค์
นี่อ้าว ตีเลยนี่เลย ตีเลยนี่เราฆ่าได้แล้ว
อ๋อเหรอโอ้
เพื่อนก็ตายด้วยแต่ เราฆ่าได้แล้วดูเลือดดิ
โอ้ คะแนนสีแดงจะตามทันแล้วนะ
แต่มันห่างกันเยอะเลยนะ
ไม่เยอะหรอก
นี่แหละเอายิงไม่โดนมันเล่นใน iPad อะมันยิงไม่โดนต้องเล่นในคอมเท่านั้นอะถึงจะยิงโดนได้แม่น มันต้องเล่นในคอมอะถึงจะยิงได้แม่น
อืม
ต้องเล่นในคอมถึงจะยิงแม่น ไม่งั้นมันยิงไม่แม่นเอาเกือบโดนแล้ว
โอ้ห่างกันไม่ถึงสิบคะแนนแล้วนะ
เอ้ยมันใกล้ตามมันใกล้ตามมาแล้วคะแนนใกล้ตามมา มาแล้ว
ว้าว
มาแล้วนี่ นี่เอาคะแนนเพิ่มไปแล้ว ทำไมสีแดงคะแนนขึ้นไวยังเนี่ย
ทำไมต้องเดินไปมาตลอดเวลา
เดี๋ยวมีคนยิงไง
ว้ายห่างกันคะแนนสองคะแนน ว้ายแซงแล้ว
เฮ้ยมันใส่ เฮ้ยมีคนมาบุกคนเดิมด้วย
เขาเกิดใหม่
มามามา
เอา
คนนี้จะเอาธงไปวันนี้ อ้าวธงไม่มีธงหมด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  ผมว่าธงไม่มีธงหมด
หมายถึงเขาขโมยธงเราไปหมดแล้วอะเหรอ
ไม่ใช่ ธงมันยังไม่ reload กลับมา ธงมันยังไม่ถึงเวลาที่จะเอากลับมา
เกมสีแดงเขานำไปไกลแล้วอะ
อ้าวที่สี ฟ้านำไป ที่สีแดงทำไมเก่งอย่างเงี้ย
ก็มีไอ้คนเมื่อกี้ไงที่มันมีหาง
คนเนี้ย เก่งเกินอ่ะโอ้ยโดน
เขาชื่อฮงอะไรเนี่ยเดี๋ยวหา
อยากได้
ชื่อฮงเท ฮงเทไทยแลนด์
เฮ้ ย
คนนี้เขาเก่งมาก
เกือบแล้ว ต้องไปคำต้องเอาคนทองกลับมาแล้วเนี่ย
คนนี้เขาเก่งมากเลย
นี่ นี่แน่นี่แน่
เลโอ เลโอไปให้เขาฆ่าทำให้คะแนนทีมมันเสียนะเนี่ยหนีจากคนนี้เหอะ
ใช้ปืนยิงด้วย ใช้ปืนยิง
อย่าไปใกล้เขา
เราไม่ใช่ดาบเราใช้ปืน
เอาบาซูก้ายิงเขาเลย
แต่ต้องเสียเงินนะ
เอา
เงินชีวิตจริงด้วย
มันก็ไม่ต้องใช้
ใช้ปืนธรรมดา นี่ไง สู้
อย่าไปสู้ใกล้เขาลูก
เฮ้ยมันเลือดสีแดง เอ้ย มันมันมีฮิวอ่ะคนนี้มีฮิว
คนนี้เขาน่าจะเติมเงิน Robux ไปเยอะนะดูจากการแต่งกายเขาแล้วอะ
โอ้ยคนนี้ใช้ปืนอ่ะ
แล้วก็ความเก่งเขาแล้วอะ
เราอัพดาบมาเยอะกว่าปืนอ่ะ เราโอยอัพดาบมาเยอะเลย
น่ะโอ้โห
ครับเราแทบไม่ต้องฟันอ่ะ
ก็คนนี้เขาเก่ง
ไปแล้ว ไปอยู่นะไปสู้คนอื่นดีกว่า สู้คนนี้ดีกว่า สู้สองคนนี้ดีกว่าคนนี้คนนี้ เอาคนนี้ต้องเอาคนนี้ก่อน
เขาวิ่งหนีเราอะ อ่าเขาจะฆ่าเพื่อนเรา
นี่แน่ นี่
เพื่อนเราก็ตายด้วย
เอาทองกลับมาได้แล้ว นี่ไง ตีแน่ตีแน่
ปูเป้คนนี้เขาเป็นเพื่อนเอา
ตีแน่ คนนี้มาตีหลังเลโออ่ะ
เขาชื่อปูเป้
คนนี้มาตีหลังเลโอเลโอเห็นนะเฮ้ย เอาธงไปเหรอ เอาธงไปเหรอ สู้เลย
หายไปแล้ว
นี่
ก็ยิงใส่เขาสิ
แหละยิงไม่โดน
ก็เขากระโดด
มัน reload อ่ะมัน reload ยิงไม่ถึง นี่ไง
โอ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยเราใช้แต่เลือดสีเหลืองเลยนะเนี่ย
ตาคนนี้มาอีกแล้ว
คนนี้เก่งเกิน ไม่ไหวแล้ว ไปหานิวเคลียร์ดีกว่า
โอ้ยอย่าไปใกล้เขาเลย
โอ้ย
อะไร
คนนี้ใช้ปืน เฮ้ยโดน ทีมสีแดงเพิ่มแล้ว อ้าว
<laughs> ตายกันหลายคนเลยสีฟ้า
เฮ้ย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  เฮ้ย
อย่าอย่า
คนนี้ขี้โก มีคนลูกเพียบอะ
<laughs> ไม่มีใครสู้เขาได้เลยลูกคนนี้เขาเก่งมาก
ลงมาทางนี้ เราแอบยิงจากข้างบนดีกว่า เรายิงจากข้างบน ยิงจากข้างบนดีกว่า
เหลืออีกสองนาทีกว่า
ตับจับ นี่เราเอา เราทำให้คะแนนเพิ่มเร็ว เฮ้ย คนนี้มาเฮ้ย คนนี้ไม่ฟังข้า
ๆอืม
เฮ้ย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 เอา เฮ้ยเอาเข้ามาเอาขึ้นมานี่ เอ้ยมันยังไม่ตาย
อืม
เอามานะมานะเอามาเลยนี่เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
อะไร
คนนี้มาบังทางอ่ะมองไม่เห็น
ก็คนนี้เขาเก่ง
เฮ้ย คนไหนจะมา บุกเหรอบุกเหรอ บุก
ใกล้เขาลูก
เหรอ คะแนนสีแดงมันพันแล้ว
ก็
อ้าวคนนี้ตายแล้ว
ไม่รู้ใครฆ่า
เฮ้ย เฮ้ยคนนี้เฮ้ย มองไม่ทันเลย
โอ้ยคนนี้ก็จะฆ่าเราแล้ว
มองไม่ทันน่ะเมื่อกี้เรามองไม่ทัน มันไวมาก
เหลืออีก หนึ่งนาที
นี่ เอ้ย
คนนี้ชื่อเอวา
เอวาเกม เอวาเกม ช่องเอวาเกมอะ ใจ
เบาๆหน่อย
ตกใจหมด
เขากลับมาแล้วเจ้าหางแมว
ไม่ยาย เฮ้ยตกใจ ไหนมันตายแล้ว หางแมวหางแมวตาย
เขาชื่อฮงเท
นี่แน่
เดี๋ยวเขาก็เกิดมาใหม่
มา นี่ ฆ่ามันหนึ่งฆ่าฆ่า
ฆ่ามันโดนมันฆ่ากลับมาดิ
เฮ้ยแต่เราทำ damage ให้ถึงเลือดสีแดงเลยนะ
คะแนนห่างกันเกือบเท่าหนึ่งแล้วลูกเอ้ย
เฮ้ย มองไม่ทันเลยคนนี้ใช่ไหม
ฮงเทมาอีกแล้วฮงเท มันเป็นแมวหรือเป็นสุนัขจิ้งจอกหรือเป็นหมาก็ไม่รู้ ไอหางขาวเนี่ย
คนนี้ ไม่
โอ้ยลูกไป ให้เขาฆ่าทำไม
เล่น เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ดีกว่า
ไม่ต้องเปลี่ยนอะเหลืออีกแค่ยี่สิบวิรอดูผลเลย แล้วก็จะได้จบคลิปแล้วก็ไปนอนซะ ดึกแล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนอีก
โอ๊ยลืมไปเล่น
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
นี่แน่
ศูนย์ ทีมสีแดงชนะ นี่ไงเห็นไหมไอ้คนนี้เก่งสุดฮงเทไทยแลนด์เนี่ย